จริงๆเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ศิลาจารึกวัดโพก็เช่นเดียวกันแต่ประเด็นคือคนรุ่นนี้ตีไม่แตกกันเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มพัฒนา
อืม
role model ขึ้นมามีหมออุ้มหรือว่ามีหมออื่นๆเกิดขึ้นมาอีกหลายคนแต่เพิ่งเริ่มได้กันในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับหมออุ้มเรียนยากไหมครับตอนที่เรียนเรียนยากไหมครับ
ตอนปริญญาโทเนี่ยยากเพราะมีเรื่องของการวิจัยด้วย
อ่า
ปริญญาโทค่อนข้างยากแล้วต้องวิจัยจะต้องเป็นผลงานที่ออกมาแล้วมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับด้วย
ตอนปริญญาตรีแล้วครับเรียนเหมือนกับคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันทั่วๆไปไหมครับ
มีเรียนเรื่องของกายวิภาคศาสตร์เรื่องของแลบเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อื
แล้วทีนี้จะเป็นเรื่องของการนวดก็มีแต่ก่อนที่จะมาเรียนของส่วนปริญญาตรีก่อนหน้านั้นก็คือเคยเรียนที่วัดโพมาแล้ว5
ม อ่า
ปี เรียนจากกำแพงวัดตามสาราลายต่างๆ
อ๋อ อ่า
ไปแกะกรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเรียนด้วยตัวเองมา5
มีก็จะมี
ปีแล้ว
อาจารย์ทางแพทย์แผนไทยที่วัดโพเนี่ยจะมีอยู่ก็สอนนักศึกษาที่ไปผู้ที่สนใจเรียนเปิดกว้างทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ว่าผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ก็เคยสอนอยู่7ท่านตอนนี้เสียไปแล้ว5เหลืออีก2ท่านเท่านั้น
อืม มีคนสืบทอดไหมครับอันนี้ไม่
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะหมดเหมือนกัน
โอ้น่าเสียดายนะฮะ
เหลืออีก 2 ค่ะ
อืม แล้วดู คือคุณหมอได้คลุกคลีกับคนที่มีภูมิปัญญาเรื่องนี้แล้วหายไปแบบนี้ <laughs> รู้สึกยังไง <laughs> มันยังไงบ้างครับ
ใจหายค่ะอยากจริงๆกระทรวงน่าจะสนับสนุนนะคะหมอแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านเนี่ยมาระดมสมองระดมความคิดนะคะเรื่องของบางทีหมอพื้นบ้านหลายๆท่านเนี่ยจะมีความรู้เรื่องสมุนไพรในป่าของแต่ละท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเยอะมาก
อ่า ครับ อืม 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 อืมน่าจะมีการรวบรวมใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็นำมาใช้นำมาเป็นตำรับยานะคะเพื่อเป็นที่สั่งสมให้กับ
อ่า
ผู้ที่สนใจรุ่นหลังๆได้ อันนี้สำคัญ
อืม ครับ อาจารย์สุรพจน์
ครับ
ก็ตั้งคณะมา
ครับตั้งแต่ปี 45 นะฮะ
แต่ละปีนี้มีนักศึกษาสนใจเข้าไปเรียนเยอะไหมครับ
ก็ระดับ 150 คนนะครับ
150 คน
เราตั้งปีแรกก็มีนักศึกษาอยู่ระดับเกิน100ทันที
ครับ
ก็แสดงว่าตอนปี 45 ในกระแสเรื่องสมุนไพรกำลังเริ่มมานะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมจัดระบบการศึกษาได้เนี่ยกว่าจะหาหมอแผนไทยที่มีคุณภาพเนี่ยแล้ว
อืม อืม
โน้ตฮาวของท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ยากมากเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเก่งเนี่ยพอเช็คไปเช็คมาเนี่ยมันไม่เก่งเฉยเลยแล้วบางทีก็ชอบบลัฟกันนะครับ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นตอนที่พระพุทธเจ้าหลวงให้ทรงรวบรวมไอ้คัมภีร์ยาแพทย์แผนไทยเนี่ยผมถึงซาบซึ้งมากเลยผมมาทำเองเนี่ย เพราะว่าในช่วงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5มาต่อเนื่องเนี่ยมันขาดหายไปประมาณเกือบ60 ปีนะครับ
ครับ
ที่ไม่มีการพัฒนาด้านนี้เลยทีนี้ผมก็เหมือนกับมาเริ่มใหม่
อืม
ผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นหลักใช่ไหมครับผมก็ต้องเอาของพระพุทธเจ้าหลวงเป็นหลักเลยนะครับ
ครับ อืม
ไปเอามาจากหอสมุดแห่งชาตินะครับ
ครับ
เป็นฉบับลายมือเขียนนะแล้วมานั่งแกะ ถ้าแกะจากของแท้เนี่ยถึงจะแกะผิดแกะถูกมันก็ยังเป็นของแท้นะครับ
ฮะ
เหมือนหมออุ้มเนี่ยเรียนจากศิลาจารึกวัดโพก็ของแท้นะ
ครับ
จะไม่เข้าใจอะไรไปหาหลายๆหมอเดี๋ยวก็ตีความออกมาเข้าใจเองทุกคนจะอ้างอิง ศิลาจารึกวัดโพกันทั้งสิ้น
ไอ้ตำราสมัยเก่าที่เขียนไว้เนี่ย ต้องอาศัยการตีความพอสมควร
ตีความครับท่านเขียนเป็นกลอนด้วย
อ๋อ
แล้วก็ซ่อนคำไว้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่ากลัวฝรั่งมันมาลอกนะครับลอกยังไงมันตีกลอนไม่แตกครับกลอนเป็นกลอนเลยนะครับท่องเป็นกลอนเลยนะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือ บรรพบุรุษเราก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ผูกฮะผูกแล้วก็ซ่อนไปอีกนะฮะซึ่งผมคิดว่า
เนี่ยใช่ไหมฮะที่เป็นที่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเป็นลายมือเขียนนะครับแล้วก็ซ่อนความต้องตีความหมายคำให้แตกอ่ะ ถ้าตีไม่แตกแล้วก็คือใช้สมุนไพรผิดต้น
เออ คือถ้าคนไม่เรียนภาษาไทยตั้งแต่ป.1จนถึงนี่ก็คงจะตีลำบาก
อ๋อ ขนาดผมเนี่ยเรียนภาษาไทยมาตั้งแต่อนุบาลเนี่ยนะครับผมยังตีไม่แตกเลย
ฮะ
ต้องเอาหมอแผนไทยที่มีประสบการณ์การรักษาโรคอันยาวนานเนี่ยเป็นผู้ตี
อ๋อ อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับพระนะครับ
ฮะ
อย่างเช่น พระมหาสมัยเจ้าอาวาสวัดหนองย่านางอยู่ที่อุทัยธานี
ฮะ
นะพ่อหมอชุบแป้นคุ้มญาติอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ครับ
คือท่านเหล่านี้รักษาโรคมา50 กว่าปีอะไรเงี้ยแล้วก็อ้างอิงคัมภีร์ยาเหล่านี้ทั้งหมดเลยเราต้องเอาบุคลากรที่อ้างอิงคัมภีร์ยาเหล่านี้แล้วใช้ปฏิบัติจริงๆแล้วได้ผลจริงๆ
อืม อืม ตอนนี้ที่ของอาจารย์3,300
1,200 ตำรับนะ
1,200 ตำรับเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แล้วยังฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ยที่เราดึงมาใช้นะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ยที่ของหมออุ้มเนี่ยใช้อยู่ประมาณ150ตำรับเอง
ครับ อืมอืม
แต่ก็เลือกใช้กับโรค ที่มีปัญหากันเยอะๆนะครับ
ครับ
ผมนึกบอกว่าเรารักษาโรคตั้งแต่เกิดจนแก่ จะเอาอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
อืม อื
โรคความเสื่อมโรคความเสื่อมที่เป็นโรคหลักในโลกยุคปัจจุบัน
ม ครับ
โรคความผิดปกติเช่นมะเร็งนะ
อืม
โรคที่เป็นเยอะๆอย่างเช่นเบาหวานคนไทยเป็นเบาหวานประมาณ3,500,000
ครับ
คนหรือความดันโลหิตสูงซึ่งคนไทยเราเป็นความดันโลหิตสูงเยอะมากๆเลย หรือว่าโรคเกาต์
อืม ฮะ
นะอัลไซเมอร์โรคอ้วนนะ
ครับ ฮะ
อะไรเหล่านี้คือโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค
ครับมันเกิดจาก
แล้ว เกิดจากความผิดปกติความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนะ
อะไรฮะ ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมของคนเราด้วยใช่ไหมฮะ
อย่างเช่นมะเร็งถูกไหมฮะเซลล์มะเร็งเนี่ยเซลล์ผิดปกติจริงๆเดิมมันปกติดี
อ่า อ่า ครับ
แต่พอไปรับสารพิษเข้าไปเยอะๆหรือว่าอะไรมันเลยเปลี่ยนไป <laughs> กลายเป็นเซลล์ผิดปกติ
อืม อืม
ซึ่งมันอยู่ในหลักของแพทย์แผนไทยทั้งสิ้น
ครับ
มีอาการของโรคอยู่ในหลักแพทย์แผนไทยทั้งสิ้นครับ
หมออุ้มครับ กระแสตอนนี้ที่โรงพยาบาลวิชายุทธเองในส่วนของแผนกแพทย์แผนตะวันออกของหมออุ้มเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ดีค่ะ มีคนไข้อย่างหมออุ้มนี่จะเข้าไปประจำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็คนไข้จะ
ครับ
เข้ามารับการรักษาต่อเนื่องตลอด อย่างบางคนที่เขาหายแล้วเขาก็จะแนะนำต่อๆกันไป
อืม ปากต่อปาก
ใช่ค่ะ
คือบางทีบางคนก็บอกว่าเออแพทย์แผนไทย ยุ่งยากเนาะจะต้องไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ต้องไป ออกกับไปกดจุดไปนวดด้วยไม่เหมือนแพทย์ปัจจุบันกินยาอย่างเดียวจบอันนี้มันเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งไหมครับที่ทำให้การยอมรับ
ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นค่ะ
ช้า
ต้องเราวินิจฉัยโรคได้ตรงเป๊ะแล้วปั๊บเนี่ย การที่เขาบอกว่าต้องไปนวดต้องไปอะไรเนี่ยบางโรคเนี่ยไม่ต้องนวดใช้ยารักษาบางโรคไม่ต้องใช้ยานวดอย่างเดียวหายนวดรักษานะคะแบบเส้นประธาน10ก็จะหายจากอาการนั้นๆอย่างเช่นปวดประจำเดือนเนี่ยไม่ต้องกินยา
อืม อ
กดแค่จุดืเดียวภายใน5นาทีอาการปวดจะลดลงเลย
ม อ
ค่ะอันืนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างนอนหลับเหมือนกันกดไม่เกิน10นาทีก็จะหลับโดยไม่ต้องใช้ยา
ม แล้วมันจะถาวรไหมครับหรือว่าต้องมีตัดรากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ <laughs> มีคนไข้ที่รับประทานยาแผนปัจจุบันอย่างเช่นยานอนไม่หลับนาน
ครับ
ก็จะมีการถอยยาแผนปัจจุบันออกแล้วใช้ยาสมุนไพรเนี่ยเข้าไปเสริมค่อยๆไม่ค่ะไม่จะค่อยๆถอนเขาเพื่ออันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วคนไข้ก็ยอมรับด้วยเพราะเขาจะมีอาการเขาทราบอยู่ว่าเขาจะต้องมีอาการข้างเคียงจาก
อ๋อเราก็ไม่ได้หักดิบเลยใช่ไหมฮะค่อยๆถอนมา อืม อืม
side effect เป็นแบบไหน
อืม
เขาก็จะร่วมมือกับหมอด้วยกัน
คุณหมอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ กี่โมงนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่10 โมงเช้าอะค่ะ
อ๋อจะรักษาไปเรื่อย
เรื่อยๆจนถึงประมาณ4 โมงเย็น
ๆถ้าไปรักษาคุณหมอนี่ต้องไปตรวจกับคุณหมออีกทีไหมครับหรือว่าสามารถเอาผลการตรวจจากที่อื่นไปตรวจไปรักษาได้เลย
สามารถได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ
อื
บางท
มี
ก็มีการตรวจส่งมาจากตึกกลางแล้วก็มาหาเราก็มี
ครับ
เรา ค่ะ
เอาละฮะ ก่อนจะจบรายการเมื่อกี้อาจารย์สุรพจน์บอกว่ามั่นใจมากว่า อันเนี้ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ระเบิดเถิดเทิงแน่นอน
ครับ
ได้รับการยอมรับแน่นอน อาจารย์ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
คืออย่าลืมนะผมศึกษายาเคมีมาเยอะนะครับผมเห็นจุดอ่อนของ
ครับ
ยาฝรั่งแบบมากมายนะแต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ
ธุรกิจยาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากของโลกในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม
นั่นการที่เราจะผลักดันการพัฒนายาจากสมุนไพรเนี่ยเข้ามาเพื่อทดแทนหรือว่าเพื่อการพึ่งพาตนเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะของประเทศชาติ
ครับ
ถือว่าเป็นยุทธปัจจัยอันหนึ่งของประเทศไทย
เคยคำนวณไหมครับว่าถ้าเราสามารถเอาสมุนไพรเนี่ยเอามาชดเชยสัก
นะ
50% งบประมาณในการดูแลสุขภาพงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ของโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะลดลงไปประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้คืองบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการเรื่องยานะครับ
ครับ
อย่างเช่นงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดต่อปีเนี่ย 2.5 แสนล้านบาทเนี่ยเป็นค่ายาสัก1
อืม
แสนล้านบาทนะ
ครับ
ในค่ายา1 แสนล้านบาทส่วนใหญ่ import ยาเคมีทั้งสิ้นนะครับเป็นยาสมุนไพรอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะอยู่ระดับ
อืม
1% หรือว่าไม่เกิน 5% อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยพยายามผลักดันนโยบายที่จะพยายามเอายาสมุนไพรมาใช้ทดแทนนะ
อืม
ตอนต้นแผน10นะตอนนี้มันหมดแผน10ไปแล้วนะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ยฉบับที่10เราตั้งเป้าไว้สูงนะ 25% นะปีตั้งปี
อืม
50 นะครับถึงปี 54 แต่พอหมดแผน10ปี 54เนี่ยเราทดแทนได้ 1.5% นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เราลดเป้าลงมาเยอะมาก ผมว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราขาดหมอแผนไทยที่เก่งนะต้องตรวจโรคได้แม่นนะครับเราจะไปผลักดันให้
อืม ครับ
หน่วยบริการสุขภาพใช้สมุนไพรเดี่ยวมันไม่ค่อยเห็นผลนะครับแล้วก็มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรในการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคยากๆโรคซับซ้อนหลายๆโรค
อืม ครับ
ยาแพงเนี่ยมันจะอยู่กับโรคซับซ้อนทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นความดันโลหิตสูงเนี่ยเราใช้ต่อปีประมาณ 8,000 ล้านบาท
ครับ
ใน 100,000 ล้านบาท 8,000 เนี่ยเป็นยาลดความดัน อีก 4,000 ล้านบาทเป็นยาเบาหวาน
อืม ยาสมุนไพรจะบอกอย่างนี้ได้ไหมครับว่าไม่สามารถจะรักษาโรคได้ด้วยสมุนไพรตัวเดียวโดด
คือเราใช้ตำรับยาเราต้องใช้ตำรับยานะครับในการรักษา
ๆอ่า
ผมไม่แนะนำให้ประชาชนใช้สมุนไพรเดียวในการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคซับซ้อนทั้งหลายนะครับมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผล
อ่า อื
แล้วประชาชนอาจจะขาดโอกาสในการรักษาที่ให้หายเร็ว
ม อืม
เผลอๆอาจจะเป็นแบบมากหนักเพิ่มไปกว่าเก่าซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตเขาเสียนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลต้องผลักดันมาในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็คือว่าอะไรที่ประชาชนจะรักษาตัวเองได้เช่นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ27ขนาน
ครับ
อันนั้นก็ดูแลตัวเองได้แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะต้องภายใต้การดูแลของหมอแผนไทยขั้นสูงผมเรียกว่าขั้นสูงเพราะว่าต้องรู้จริงลึกจริงครับ
ครับ ครับเนี่ยครับนี่ก็เป็นมหัศจรรย์ของสมุนไพรไทยนะครับอย่างที่อาจารย์สุรพจน์วงศ์ใหญ่แล้วก็คุณหมอชคริยาบอกไว้นะครับว่า เทรนด์เรื่องของการใช้สมุนไพรนับวันก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทดแทนในส่วนของการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและประเทศไทยเราเองก็มีทรัพย์สินที่เป็นสมุนไพรเนี่ยเป็นมูลค่ามหาศาลอยู่ในระดับต้นๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้การยอมรับการใช้สมุนไพรนั้นแพร่ขยายกว้างขวางมากขึ้นนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนก็ติดต่อได้ที่คณะแพทย์แผนตะวันออก
ครับ
ของมรังสิตอาจารย์
ถูกต้องครับ
นะ ในขณะเดียวกันใครอยากทดลองนะครับรักษาด้วยสมุนไพรถ้ามั่นใจก็ไปที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธกับคุณหมออุ้มนะครับวันนี้ขอบคุณสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยรายละเอียดที่เป็นประโยชน์กับสังคมมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และหมดเวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลสวัสดีครับ